วันนี้พิเศษหน่อยนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเป็นเบอร์เกอร์ยักษ์เบอร์เกอร์ยักษ์ โอ้โห มาแล้วนะฮะ เบอร์เกอร์ยักษ์ใช่ไหมผมขอผ่าให้ดูได้ไหม
เริ่ม อ่ะผ่าก่อนผ่าก่อน
ขอมีดอิโต้หน่อยครับ
อ่านี่นี่
นี่
โอ้โห
คือเหมือนชีสเขาไป burn มาด้วยอ่ะ แล้วตัวซอสของเขาเป็นซอสทรัฟเฟิลอันนี้เราเรียกคนแบบ medium rare
อืม
ก็มีความแดงอยู่ หอมอร่อยเนื้อคืออย่างดีอ่ะ
ดูเนื้อด้านในนะ
อืม
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน twenty-five Degree Burger นะครับ ร้านนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในย่านสีลมเลย อยู่ที่โรงแรมพูลแมนกรุงเทพนะครับ แล้วร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
และสำหรับช่องเรานะฮะ วันนี้พิเศษหน่อยนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเป็นเบอร์เกอร์ยักษ์เบอร์เกอร์ยักษ์น้ำหนัก หนึ่งกิโลนะฮะ ตัวนี้สามารถแบ่งกันกินได้หลายคนเลย แต่ว่าเราจะไปกินกันคนเดียวนะฮะ โปรโมชั่นนี้มีแค่มกราและกุมภานะฮะ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆจะเปลี่ยนทุกสองเดือนนะฮะ
เรียกว่าสายคอนเทนต์นะฮะ ห้ามพลาดนะครับร้านนี้เพราะว่าเบอร์เกอร์หนึ่งกิโลของที่เนี่ยลูกมันไม่ธรรมดาเลย ขนาดอันนี้ผมแอบกระซิบเลยนะพี่บูมฮาริสอะยังมากินอยู่ประจำแล้ววันก่อนเขาขอเข้ามาถ่ายรีวิวเลยเพราะเขาชอบมาก
อืม ใช่ฮะ
มาตอนสามทุ่มมาเลิกกล่องห้าทุ่มเรียกว่าชอบจริงๆ
อ่าต้องไม่ชอบจริงไม่ตื่นมาดึกอย่างนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเบอร์เกอร์ของเขามีอะไรบ้างนะ เขาบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆ
ไปครับลุยนี่นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านครับแล้วก็จะมีบาร์สวยงามมีเครื่องดื่มให้กินอีกที่นี่นอกจากเบอร์เกอร์แล้วครับก็ยังดังเครื่องดื่มด้วยแบบของหวานเนี้ยมิลเชคอะไรเงี้ยก็ดังมากซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับการแชร์อยู่งั้นเองพอหันไปเห็นมาดี นี่ฮะเป็นแก้วนี่ฮะก็คือโปรโมชั่นของสองเดือนแรกของต้นปีเนี่ยเป็นเดือนแห่งการแชร์ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ยังเที่ยงอยู่ยังไม่กินเครื่องดื่มเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันก่อนดีกว่าไปครับ
โอ้โห มาแล้วนะฮะเบอร์เกอร์ยักษ์ของเขานะฮะนี้หนึ่งกิโลเขาบอกว่ามากินกับเพื่อนๆผมๆแชร์กันได้หลายคนเลยนะเป็นโปรโมชั่นรับต้นปีของที่นี่เลย
อันนี้หนึ่งกิโลจริงวะอันนี้หนึ่งกิโลจริงวะ
มันหนักจังวะ
<laughs> มันมันดูไม่เหมือนหนึ่งกิโลเลยนะ
หนักมากอ่ะ
ไม่ไม่คือคือไอ้มันอาจจะหนักที่ถัดมาเออแต่ตัวเบอร์เกอร์ก็หนักนี่ให้ดูชัดเลยนี่ หนึ่งกิโล
ในเบอร์เกอร์ตัวนี้นะฮะประกอบไปด้วยชั้นแรกเลยคือขนมปังนะฮะมีหอมทอดมีเชดดาร์ชีสมีเบคอนแล้วก็มีเห็ดนะฮะแล้วก็มีตัวเนื้อนะฮะคือเรียกว่าอลังการมากๆ
อืม แล้วนอกจากนี้นะครับร้านเนี้ยปกติเขาดังเบอร์เกอร์หลายตัวมากๆอย่างเช่นอันเนี้ยเป็น number หนึ่งของเขาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู number สองอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวนอกจากกินตัวใหญ่นี้เราจะรีวิวตัวอื่นให้ดูด้วย
ได้ครับมาจะเริ่มกินเลยไหมผมขอผ่าให้ดูได้ไหม
มา เริ่ม อ่ะพาก่อนพาก่อน
ขอมีดอิโต้หน่อยครับ คนดูดูไส้ด้านในว่ามันอลังการขนาดไหนนะ
อืมอ่านี่อย่างนี้
นี่
โอ้โห นี่
นี่ไส้ด้านในนะครับ
กินยังไงไม่ให้เลอะก่อน อันนี้ถ้าเลอะก็ขอโทษด้วยนะฮะเขาไม่จะมีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยลองปูกัน
อือหือ
กรอบจริง
รสชาติดี
อืม
อืม
เดี๋ยวจะลองจับเวลาดูนะครับว่าหนึ่งกิโลกินใช้เวลากินเท่าไหร่มา อืมใช้มือทุกอย่างนะ
อืมคือเหมือนที่เขาไป burn มาด้วยอ่ะแล้วตัวซอสของเขาเป็นซอสทรัฟเฟิล
อืม เบคอนอ่ะคือไม่มีเหนียวเลยนะ
นี่กินปีกล่างไหมฮะ
คือแผ่นนี้ดีนะ
อืม
แบบนี้มันไม่ได้กินแป้งกับเนื้อ
อืม อันนี้เราเรียกมันแบบมีเดียมแร
อืม
ก็มีความแดงอยู่หอมอร่อย เนื้อคืออย่างดีอ่ะ ดูตัวแป้งดิขนาดชิ้นใหญ่หนักนะยังฟูอยู่เลย
เครื่องทุกอย่างดูอร่อยมาก
มันดีอ่ะ
กินเบอร์เกอร์ยักษ์มาก็หลายที่นะอันเนี้ยคือเขารวมวัตถุดิบอร่อยอร่อยดีๆไว้จริงคุณภาพของวัตถุดิบทุกชิ้นน่ะมันดี
อืม
หลายที่อ่ะคือมันเรียกว่าอะไรใหญ่อย่างเดียวแต่คุณภาพแบบก็ไม่ได้เท่าไหร่
อืม
อันเนี้ยคือคุณภาพเหมือนลูกเล็กราคาแพงๆเลย
คือผมว่าลูกเนี้ยเหมาะมาปาร์ตี้กินกันหลายๆคน
ใช่แชร์กับเพื่อน
จะสนุกมากเพราะว่าที่ร้านบรรยากาศดีแล้วมีเครื่องดื่มด้วย
อืม ก็คือได้ถ่ายคอนเทนต์ไปด้วยเลย
อืม
อืม
มาเสียร้อนนะ
อืม ดูเนื้อด้านในนะ
อืม
อืม
ครับ
กินมาเกินครึ่งลูกเพิ่งรู้ว่ากินแบบนี้อร่อย
อืม
บอกเชฟว่าไปสับรวมไหมหน่อย
อ่าเทปเอาเข้าเครื่องปั่นเลย
สับสับพอ
กินอย่างไงเลย อืม
เยอะมากเลย
นี่อะไรวะ เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยมากๆ
อืม
คุณทำเบอร์เกอร์ให้กลายเป็นสลัด
มันต้องเป็นอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เยี่ยมย้อย อ้ำ
อืม
ใส่ซอสเอฟเฟกต์ให้ อ้ำ อ้ำ
หกนาทีสี่สิบวิครับ
เอ ต้องบอกเลยนะว่าเบอร์เกอร์อันใหญ่ของเขาอ่ะคืออันใหญ่แต่ว่าไม่ได้ลดมาตรฐานลงเลยคือทุกทุกคำคือกินเหมือนกับเป็นเบอร์เกอร์แบบชิ้นเล็กๆคือหลายหลายที่อ่ะพอเป็นเบอร์เกอร์อันใหญ่อ่ะ
อืม อืม
บางทีมันจะแบบความอร่อยรสชาติมันจะ drop ลงอันนี้คือเรียกว่าไม่เสียมาตรฐานเลย
อืม แล้วอันเนี้ยจริงๆมันเป็นเบอร์เกอร์หนึ่งกิโลที่ผมรู้สึกว่ามันแน่นมากเลยนะต่อ
เพราะว่าที่เนี่ยเขามีเบอร์เกอร์แบบที่เป็นตัว top ของเขามีอยู่ห้าตัวเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยเราเอามาเป็น number หนึ่ง number สอง number สามก่อน
อืม
แต่ตัวเขาบอกว่าจะต่างกันหมดเลยมีการแบบ คัดกรองที่มันให้มันแบบ texture มันต่างกันอะลอง
มาเอามากินกันเนี่ยลองเปิดดูเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ลอง number หนึ่งเขาบอกตัวเนี้ยจะมีส่วนผสมของ
อ่าน้ำเป็นหนึ่ง
blue cheese
อ่า
แล้วผักของเขาก็จะเป็นผักแบบพวก
ล็อกเก็ต
rocket เอ่อผัก rocket เพิ่มความหอมให้ตัวของเบอร์เกอร์นะฮะ
อืม
อือหือ แบบทะลักอะ
กัดคำ คำแรกผมประทับใจมากโดนแต่ขนมปังไส้มันปิ้นไปด้านหลัง เหมือนก็เลย
อ๋อโดนแล้วนะ
อืมตัวบลูชีสคือหอมมาก
มี อืม
แล้วหลายคนมองว่าเป็นบลูชีสไม่ต้องกลัวว่ามันจะรสจัดเกินไปนะ
อืม
แบบกลิ่นแรงอะไรเงี้ยคือเขาผสมมาอยู่แล้ว
อืม
อ่ามันแค่มีบลูชีสเป็นส่วนประกอบของซอสไม่ใช่แบบ base หลักเป็นบลูชีส
กินผักเยอะๆจะได้ไม่อ้วนนะ บ้านมา เรามาต่อกันที่เบอร์เกอร์ number two ของเขาเดียวคือแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ
อ่ามาครับ
อันนี้จะมีในส่วนของตัวซอสเพสโต้ Parma ham นะฮะ
อืม
แล้วก็มี burrata cheese ด้วย
อืม
คือเขาเจตนาออกแบบดีไซน์มาให้แต่ละตัวกินแล้วไม่เหมือนกันเลย
ไหลออกมา
อืม หืม คนที่งงว่าซอสเพสโต้อะมันจะ คือล้ำลึกอะตัวของซอสเพสโต้ผสมกับตัวของ burrata cheese
อืม นั่นนะเบอร์เกอร์ลูกหนึ่ง
ต่อไปเป็นตัวที่สาม อันนี้เขาบอกว่ารสชาติจะจัดจ้านหน่อยมีส่วนผสมของอะโวคาโดนะฮะ นี่เปิดให้ดู
อันนี้เหมือนเขาจะเป็นพริกฮาลาปิโยนะครับจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆพริกหยวกแต่เป็นของบ้านเขารสชาติจะมีความเผ็ดกว่าแต่ถ้าเขาคิดว่าของเขาเผ็ดแล้วนะมากินพริกขี้หนูบ้านเราเกม
อืม อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ ผมให้ number สาม อันนี้นะ ถ้าหนึ่งสองสามเพราะผมเป็นคนชอบกินรสจัด
อ่า
แล้วมันจะมีความนัวของอะโวคาโดที่อยู่ข้างบนด้วย
อืม
เอามาเพิ่มนะฮะ อันนี้คือเมนูอื่นๆของทางร้านนอกจากเบอร์เกอร์นะฮะ ก็จะเป็นประเภทของ snack นะฮะ อ่ะ อันนี้คือ beef nacho นะฮะ ข้างบนก็จะมีผักมีอะไรโรยมา แล้วตัวซอสของเขาก็จะมีหลายอย่าง วิธีการกินของเขาก็คือตักทุกอย่างโปะไปบนนาโชแล้วก็ตักกิน
อันนี้นะครับ corn beef อันนี้ corned beef chipotle sauce นะครับนี่
อันนี้นะฮะ คือพริกฮาลาเปโญพันเบคอนนะฮะ น่ากินมาก มา ลองจากกันไหนกัน อันนี้อันเนี้ย
นี่ก่อนอันน้อยนิด
ผมว่าพริกอันนี้คืออร่อยมาก
ไม่เผ็ดเหมือนกันนะก็ไปเผ็ดเลย
เหมือน เหมือนเบคอนพันพริกหยวกแต่ว่ามันมีความเผ็ดแล้วก็ความหอมที่มันแบบเป็นกลิ่นต่างประเทศอะไม่ใช่กลิ่นบ้านเรา
อืม อืมอืม
นี่นะฮะ ลองนะฮะลองแบบไม่จิ้มก่อน อืมหอม
อืมอร่อยอ่ะ
คือเป็น corn cheese เลยอะ
อืม
นี่มา บอลเขาแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
ผมชอบแบบไม่จิ้มมากกว่า
อืม ลองกินนาโชของเขานะอันนี้สไตล์เม็กซิกันแท้ๆมา
มาครับ อืม
ตัวนี้เป็นครีมชีสนะฮะ ในนี้มันเหมือนผสมกับเนื้อสับมาด้วยอะฮะ เอาวางวางก่อนนะ ตักใส่นะฮะ เขาจะกินนาโชแบบเป็นปึก
เป็นไงรสชาติบรรยายให้ผมฟังด้วยไม่ใช่อะไรนะผมอิ่ม
ตัวซอสสปาเกตตี้ซอสแดงอะ
อื
มีความเข้มข้นแต่ที่นี่คือทำไม่หวานมันจะเปรี้ยวๆแล้วก็มีรสเผ็ดนิด
ม อ่า
ๆลองชิมนะฮะ
ตัวนี้นะครับรสชาติจะเป็นโหระพาออกโหระพาหน่อยคล้ายซอสเพสโต้ clean clean หน่อยอันตัวนี้ถ้าเลี่ยนมาตัวนี้จะกินแล้วเหมาะมากใช่ไหม
ดับบีไม่ดีใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่รู้รู้ดูดูหน้าตาดูออกโอ้
อืมอืมผมชอบผมชอบตัวนี้สุด
อ่ะใช่ไหม
อืม
ตัวนี้จะมีความ fresh สุดน่าจะเหมาะกับการที่หลังจากกินเบอร์เกอร์มาเลี่ยนๆแล้ว
รวมซอสเลยนะฮะเพื่อที่เราจะได้กินทุกซอสพร้อมๆกัน
อันนี้คือรวม
มีมันจะมีข้าวโพดทอดเป็นไฟ
รวมของทอดนะครับอันนี้คือก็คือจะเหมาะกับคนที่มานั่งบาร์อย่างนี้มากเลยเพราะว่าเขาเป็นบาร์ใช่บรรยากาศแล้วเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไงจะมากินตั้งแต่เช้าหรือว่าจะมานั่งกินก่อนขึ้นไปนอนก็ได้แต่ที่แน่ๆคนเยอะทั้งวันฝรั่งคือเข้าตลอดคนไทยก็เยอะในนี้นะครับจะประกอบด้วยมันหวานแล้วก็ curly fries นะครับหรือว่ามันวงนะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวผมลองกินมันหวานก่อนอ่ะ
อ่าเป็นไฟแล้วมันหวาน
มันก็หวานหวานอะแต่มันก็ดู clean clean อะ มา
มาบ้านเดี๋ยวผมจะสั่งเครื่องดื่มมาให้ให้คุณกินแบบชิลๆ
อืม
นี่ค่ะมิลเชคค่ะ มิลเชคค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ นี่นะฮะมิลเชคหนึ่งลิตรนะฮะอันนี้ราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นโปรโมชั่นของที่นี่เหมือนกันช่วงมกรากุมภานะฮะ
นี่เครื่องดื่มชิวๆของคุณนะ
โอ้ยมันอร่อย
ถ้ามันเป็นสแตนเลสนี่ผมคิดว่าบาดพระแล้วนะ
ลองจิ้มดูที่หวานเดียว
อืม
หมายถึงหมายถึงกูกับมึงอะหวาน
อ๋อ
หวานเกินไป
People talk and tell what you wanna hear now.
เฮ้ยอร่อยอ่ะ แบบไม่หวานเกินไปอ่ะ
อืม เขาบอกว่าแนี้เหมาะแก่การแชร์กันกินมากเพราะมันเท่ากับแก้วปกติถึงห้าแก้ว ก็ฝากด้วยนะครับร้าน ยี่สิบห้า Degree นะครับร้านนี้เบอร์เกอร์อันดับหนึ่งย่านสีลมเลยอยู่ที่โรงแรมพูแมนนะรสชาติเบอร์เกอร์อะไรคือดีจริงพรีเมียมจริงบรรยากาศร้านดีแล้วก็สำหรับคนที่เหงาๆอยากหาที่นั่งดื่มมีบาร์ให้นั่งนะบาร์ก็บรรยากาศดีครับเหมาะแก่การถ่ายรูปเช็คอินมากแล้วก็โปรโมชั่นเบอร์เกอร์ยักษ์จะมีแค่เดือนมกราแล้วก็เดือนกุมภาเท่านั้นสองเดือนแต่ว่าทุกสองเดือนเขาจะเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆรวมถึงตัวนี้ด้วย
อืมไปติดตามในเพจของเขาได้นะฮะ twenty-five Degree นะครับ
โอเควันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ